สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA Anime กินอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคสองกันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลย เป้ยเป้ยส่ายหัวและพูดว่าข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันข้าได้ยินมาจากผู้อาวุโสนานซุยซุยพูดว่าเสี่ยวหยีเฮามีเรื่องสำคัญที่ต้องจัดการเขาจะรีบกลับมาหลังจากที่เขาทำเสร็จเขาน่าจะสามารถรับรู้ได้ว่าสัตว์วิญญาณจากป่าใหญ่สิงโตกำลังจะตอบโต้ด้วยสติปัญญาของเขาข้าแน่ใจว่าเขาจะรีบกลับมาโดยเร็วที่สุดถึงแม้ว่าเขาจะได้รับผลกระทบจากการตายของซิวเอ๋อข้าเชื่อว่าเขาน่าจะมีวิธีบางอย่างที่จะช่วยเราจัดการกับคลื่นสัตว์วิญญาณได้ผู้อำนวยการเหยียนสำนักถังของเรามีความรับผิดชอบที่ไม่อาจเลี่ยงได้ในเรื่องนี้เรายินดีที่จะใช้พลังทั้งหมดที่มีของสำนักถังเพื่อช่วยให้โรงเรียนต่อต้านกับคลื่นสัตว์วิญญาณนี้เขาแค่ขอให้ท่านช่วยพูดกับผู้อาวุโสเสวียนในเรื่องนี้นี่ไม่ใช่สิ่งที่หวีเฮาต้องการเขายังได้รับผลกระทบอย่างมากสิ่งนี้เหยียนเซาเจ๋อยกมือขึ้นเพื่อขัดจังหวะเป้ยเป้ยหยุดเขาไม่ให้พูดต่อไปผู้อำนวยการเหยียนเซาเจ๋อพูดว่าจะพูดแบบนี้ไปเพื่ออะไรเรามาบังคับสัตว์วิญญาณเหล่านี้ให้ถอยกลับไปดีกว่านอกจากนี้เขาได้บอกไหมว่าเขาโทษเสี่ยวหวีเฮานี่ถือเป็นโอกาสสำหรับเขาเท่านั้นเราจะโทษเขาเรื่องนี้ได้อย่างไรเขามีพรสวรรค์โดยธรรมชาติและตอนนี้เขามีพลังของสัตว์วิญญาณแห่งโชคชะตาดังนั้นเขาจะต้องเติบโตเร็วขึ้นอย่างแน่นอนดังนั้นก็ยากที่จะบอกได้ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีหรือว่าไม่ดีสำหรับโรงเรียนเสือไหลเคอร์รอจนกว่าเขากลับมาและพูดคุยเกี่ยวกับทุกสิ่งนอกจากนี้แม้ว่าเหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นเจ้าคิดว่ามหาจักรพรรดิจะนิ่งเงียบหรือไม่พลังของป่าใหญ่สิงโตเพิ่มขึ้นอย่างมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมาจำนวนสัตว์วิญญาณแสนปีเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและความแข็งแกร่งโดยรวมของพวกมันได้มาถึงจุดสูงสุดใหม่แล้วเราชาวมังกรทมิฬเนตรทองเป็นไวรัสอย่างแท้จริงในความเป็นจริงทางโรงเรียนได้คาดเดามานานแล้วว่าวันหนึ่งเขาจะไม่เลือกที่จะอยู่เงียบๆการตายของสัตว์จักรพรรดิมงคลได้เร่งกระบวนการนี้เท่านั้นด้วยการตายของสัตว์จักรพรรดิได้จำกัดการพัฒนาในอนาคตของป่าใหญ่สิงโตอย่างมากนี่ไม่ใช่สิ่งเลวร้ายสำหรับมนุษย์ตอนนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะรับมือกับวิกฤตนี้อย่างไรหลังจากได้ยินสิ่งที่เหยียนเซาเจ๋อพูดเป้ยเป้ยก็รู้สึกโล่งใจเป้ยเป้ยถามผอเหยียนเซาเจ๋อว่าผอเหยียนท่านต้องการให้พวกเราทำอะไรในตอนนี้เหยียนเซาเจ๋อก็กล่าวว่าข้ายังไม่ต้องการให้พวกเจ้าทุกคนต่อสู้ในตอนนี้พวกเจ้าได้บอกว่าพวกเจ้าจะระดมพลังของสำนักถังเพื่อช่วยโรงเรียนใช่หรือไม่ดังนั้นข้าจึงต้องการให้พวกเจ้าและสำนักของเจ้านำอาวุธวิญญาณทั้งหมดที่พวกเจ้ามีออกมาสำนักถังจะต้องรับผิดชอบในการติดตั้งอาวุธวิญญาณประสานงานกับสื่อชิงเป้ยเป้ยก็ตอบตกลงอย่างรวดเร็วและหันหลังกลับทันทีก่อนที่จะชี้ไปที่สายของเขาเป้ยเป้ยออกคำสั่งโดยไม่ลังเลว่าไปรวบรวมอาวุธวิญญาณทั้งหมดในสำนักถังกันเถอะนำขวดนมปิดผนึกของเราทั้งหมดและอาวุธวิญญาณต่างๆที่เราเพิ่งประดิษฐ์ออกมาด้วยส่วนว่าในสนามรบในตอนนี้การต่อสู้ได้เริ่มขึ้นแล้วกองทัพสัตว์วิญญาณไม่ได้หยุดโจมตีแม้ว่าพวกมันจะได้รับบาดเจ็บสาหัสก็ตามตรงกันข้ามการโจมตีของพวกมันกลับดุร้ายยิ่งขึ้นไปอีกสือชิงตั้งหลักอยู่กำแพงเมืองทางใต้โดยออกคำสั่งอย่างต่อเนื่องหลังจากยิงปืนใหญ่หน้าไม้จูเกออีกครั้งเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องปล่อยให้มันเย็นลงสัตว์วิญญาณจำนวนมากเริ่มปีนขึ้นไปบนกำแพงเมืองอีกครั้งและการโจมตีระยะไกลที่มาจากสัตว์วิญญาณที่อยู่ไกลออกไปนั้นก็เพิ่มขึ้นอย่างมากสือชิงเปลี่ยนกลยุทธ์ของเขาในทันทีเขาตะโกนเสียงดังออกคำสั่งว่าโปรดใช้งานกรอบป้องกันวิญญาณและปล่อยระเบิดช้าวิญญาจารย์ที่อยู่ด้านหลังที่ไกลที่สุดต่างก็ถือเสาโลหะไว้ข้างหน้าพวกเขาพวกเขารีบกดฝ่ามือของพวกเขาลงบนเสาโลหะและฉีดพลังวิญญาณเข้าไป ทันใดนั้นเกราะป้องกันสีเขียวก็ผุดขึ้นอย่างรวดเร็วเหนือเมืองสื่อไหลเค่อก่อตัวเป็นเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งสัตว์วิญญาณที่กำลังจะปีนขึ้นไปบนยอดกำแพงเมืองต่างก็พบว่ากรงเล็บของพวกมันไม่สามารถคว้าสิ่งใดได้และถลายลงไปตามกำแพงเมืองทันทีการโจมตีระยะไกลที่กระทบกับเกราะป้องกันถูกกำจัดออกไปทันทีในขณะนี้ก็มีรูปรากฏขึ้นอย่างกระทันหันในตำแหน่งที่ไม่เด่นชัดบนกำแพงเมืองด้านใต้ของเมืองสื่อไหลเค่อและลูกบอลแสงสีเงินขาวก็แพร่กระจายออกมาทันทีขึ้นกระแทกที่รุนแรงระเบิดออกมาด้านนอกและสัตว์วิญญาณเกือบทั้งหมดที่ปีนขึ้นไปบนกำแพงเมืองถูกอ้อมล้อมด้วยตะข่ายแสงที่ก่อตัวขึ้นจากลูกบอลแสงสีเงินจำนวนนับไม่ถ้วนพวกมันร่วงหล่นลงมาจากกำแพงเมืองโดยที่ร่างกายของพวกมันเปล่งแสงสีเงินออกมาเมื่อพิจารณาจากคุณสมบัติทางกายภาพของสัตว์วิญญาณเหล่านี้การตกลงเพียงอย่างเดียวคงไม่เพียงพอที่จะสามารถฆ่ามันได้ขึ้นกระแทกสามารถหยุดพวกมันได้เพียงชั่วคราวเท่านั้นอย่างไรก็ตามเมื่อพวกมันตกลงมันจะชนเข้ากับสัตว์วิญญาณที่อยู่ข้างล่างพวกมันขึ้นกระแทกที่มาจากระเบิดช้าสามารถส่งต่อกับสัตว์วิญญาณที่สัมผัสพวกมันทันใดนั้นสัตว์วิญญาณจำนวนมากที่อยู่ข้างล่างพวกมันทั้งหมดก็ได้รับผลกระทบจากระเบิดช้าทำให้พวกมันสูญเสียความสามารถในการโจมตีชั่วคราวโจมตีเสือชิงตะโกนด้วยใบหน้าที่ไร้อารมณ์จากนั้นลูกไฟก็ถูกโยนลงมาจากด้านบนกำแพงเมืองโดยทหารธรรมดาแต่ลูกไฟเหล่านี้ไม่ธรรมดามันเป็นลูกไฟที่ถูกคิดค้นมาเป็นพิเศษด้วยตัวยาบางชนิดเพื่อเพิ่มผลการเผาไหม้และความเหนือในการเผาไหม้ที่ดีขึ้นมันคือระเบิดเพลิงอุณหภูมิสูงพวกมันถูกคิดค้นเป็นพิเศษโดยโรงเรียนสื่อไหลเค่อและสามารถใช้ได้เฉพาะเพื่อป้องกันเมืองสื่อไหลเค่อเท่านั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือต้องจุดไฟก่อนใช้งานและมันจะระเบิดทันทีหลังจากที่สัมผัสกับสิ่งอื่นใดหลังจากการระเบิดพวกมันจะเปลี่ยนพื้นที่บางแห่งให้กลายเป็นทะเลเพลิงและเพลิงเหล่านี้จะยังคงเผาไหม้ต่อไปได้เป็นเวลานานสัตว์วิญญาณส่วนใหญ่กลัวไฟแม้ว่าเปลวไฟเหล่านี้ยังไม่เพียงพอที่จะสามารถฆ่าพวกมันได้แต่ความกลัวโดยสัญชาตญาณของพวกมันก็ยังทำให้พวกมันตื่นตระหนกทหารธรรมดาสามารถใช้ระเบิดเพลิงแรงสูงเหล่านี้ได้ทันใดนั้นระเบิดเพลิงจำนวนนับไม่ถ้วนก็ถูกโยนลงมาจากกำแพงเมืองทำให้เกิดทะเลเพลิงขนาดมหึมาทันทีสัตว์วิญญาณที่รวมตัวกันอยู่ด้านล่างคำรามอย่างบ้าคลั่งพวกมันต่อสู้อย่างดิ้นรนในทะเลเพลิงนี้และไม่สนใจด้วยซ้ำว่าพวกมันจะทำร้ายสัตว์วิญญาณตัวอื่นส่วนว่าสัตว์วิญญาณที่พุ่งเข้ามาจากด้านหลังไม่สามารถช่วยอะไรได้นอกจากต้องถอยหนีเมื่อเผชิญกับความร้อนที่รุนแรงเมื่อระเบิดเพลิงตกลงมาในระยะไกลในอากาศความรุนแรงในการโจมตีของผู้อาวุโสทรงก็เพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันในขณะที่นางถูกล้อมรอบด้วยสัตว์วิญญาณแสนปีหลายตัวนางยังคงสามารถรบกวนหงส์มรกตปีจี้ได้เป็นอย่างมากเพียงพอที่ปีจี้เพียงพอที่นางจะไม่สามารถใช้ทักษะการรักษาในพื้นที่ขนาดใหญ่ได้พลังการโจมตีระยะไกลของสัตว์วิญญาณเหล่านี้ไม่ได้อ่อนแอแต่น่าเสียดายที่มีสัตว์วิญญาณหลายชนิดมากเกินไปที่อาศัยอยู่ในป่าใหญ่สิงโตและพวกมันแทบจะไม่ได้อยู่ด้วยกันเป็นเผ่าพันธุ์ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้พวกมันไม่สามารถประสานงานกันได้แม้แต่การโจมตีระยะไกลของสัตว์วิญญาณหมื่นปีก็ไม่สามารถสร้างความเสียหายมากเกินไปกับเกราะป้องกันวิญญาณบนกำแพงเมืองได้เนื่องจากพวกมันไม่ได้ประสานและโจมตีพร้อมกันโรงเรียนสื่อไหลเค่อยังคงอยู่ภายใต้การเฝ้าระวังระดับสูงข้อได้เปรียบในปัจจุบันของพวกเขาไม่ได้มีความหมายอะไรเลยคลื่นกองทัพสัตว์วิญญาณที่กำลังมายังคงดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุดนอกจากนี้สัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งที่แท้จริงจากป่าใหญ่สิงโต ยังไม่ได้เข้าร่วมการต่อสู้สัตว์วิญญาณยังคงพุ่งเข้าหาเมืองอย่างบ้าคลั่งในขณะที่กองทัพป้องกันเมืองเสือไหลเคอที่อยู่บนยอดกำแพงเมืองก็ยังเฝ้าป้องกันอย่างไม่ยอมแพ้การต่อสู้ระหว่างทั้งสองฝ่ายได้เข้าสู่สภาวะสงักงันสำหรับสัตว์วิญญาณพวกมันกำลังใช้ชีวิตเพื่อระบายทรัพยากรของเมืองเสือไหลเคอปืนใหญ่หน้าไม้จูเก๋อมีอายุการใช้งานที่จำกัดแม้ว่าจะมีเวลาเพียงพอในการระบายความร้อนแต่หลังจากยิงอย่างต่อเนื่องไปในระยะหนึ่งแกนพลังวงแหวนเวทภายในของมันก็ยังคงได้รับความเสียหายกระสุนปืนใหญ่วิญญาณนำวิถียังไม่ได้ถูกใช้งานพวกมันเป็นไพ่เด็ดของเมืองเสือไหลเคอผู้ที่มาจากสำนักถังเป็นกลุ่มที่คึกคักที่สุดในขณะนี้พวกเขาได้รับความช่วยเหลือจากกองกำลังทหารที่ประกอบด้วยทหารธรรมดาห้าร้อยนายที่ได้รับมอบหมายจากชือชิงขณะนี้มีการขนทรัพยากรจำนวนมากจากสำนักถังไปยังกำแพงเมืองทางใต้หลังจากการต่อสู้ดำเนินไปเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงสือชิงเห็นกองกระสุนปืนใหญ่วิญญาณที่อยู่ด้านหลังเขาที่เกือบจะกองเท่าภูเขาเล็กๆแล้วสัตว์วิญญาณโจมตีมาระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าพวกมันก็ยังไม่สามารถไปถึงยอดกำแพงเมืองได้เนื่องจากพวกมันถูกโจมตีโดยอาวุธวิญญาณคลื่นกองทัพสัตว์วิญญาณยังคงเพิ่มขึ้นอย่างแรงแต่ว่าเมืองสีไหลเคอก็ยังคงแน่วแน่ไม่ว่าคลื่นสัตว์วิญญาณเหล่านี้จะรุนแรงเพียงใดพวกเขาก็ยังสามารถต้านทานพวกมันได้อย่างไรก็ตามสถานการณ์ในฝั่งของผู้อาวุโสซงค่อนข้างราวกับว่านางไม่สามารถรับมือได้อีกต่อไปไม่มีใครจากโรงเรียนเสือไหลเคอไปเสริมกำลังผู้อาวุโสซงรวมทั้งพรหมยุทธเทพสงครามเซียนหลินเอ๋อซึ่งเป็นลูกสาวของนางแท้ๆนั่นเป็นเพราะว่าไม่มีใครสามารถเทียบความเร็วของนางได้ด้วยการฝึกฝนของผู้อาวุโสซงเขาสามารถถอยออกจากสนามรบได้ทุกเมื่อที่นางต้องการแต่ทว่าพวกเขาไม่สามารถทำได้เมื่อคนคนหนึ่งถูกสัตว์วิญญาณจำนวนมากล็อกไว้พวกเขาจะพบว่ามันเป็นเรื่องยากมากที่จะหลบหนีแสงสีเขียวส่องประกายและแสงสีเขียวอันแวววาวก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าอีกครั้งชั่วพริบตาต่อมาผู้อาวุโสซงก็กลับมาที่ด้านบนกำแพงเมืองเสือไหลเคอและกลับสู่ร่างมนุษย์ของนางเมื่อมองอย่างผิวเผินนางดูราวกับว่านางสบายดีแต่ถ้าสังเกตให้ดีๆจะสังเกตเห็นว่านางหายใจเร็วมากทันทีที่ผู้อาวุโสซงออกจากสนามรบการรักษาของปีจีก็มีผลทันทีแสงสีเขียวขนาดใหญ่ปกคลุมด้านหน้าคลื่นสัตว์วิญญาณทำให้การสูญเสียของกองทัพสัตว์วิญญาณลดลงอย่างมากรังสีวิญญาณจากด้านบนกำแพงเมืองยังคงยิงแรงและระงับคลื่นสัตว์วิญญาณได้ชั่วคราวและเบิดช้าปล่อยออกมาเป็นครั้งคราวเท่านั้นใช้เฉพาะเมื่อสัตว์วิญญาณปีนขึ้นไปใกล้ยอดกำแพงเมืองเท่านั้นผู้อาวุโสซ่งก็ประหลาดใจเช่นกันเมื่อเห็นกระสุนปืนใหญ่วิญญาณจำนวนมากกองอยู่บนกำแพงเมืองและถามซือชิงว่าสถาบันได้เตรียมสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดหรือไม่ซือชิงหัวเราะเบาๆเขาส่ายหัวและกล่าวว่าไม่ใช่พวกมันถูกส่งมาที่นี่โดยสำนักถังผู้อาวุโสซ่งเหลียวมองไปที่เปยเปยที่กำลังยุ่งอยู่แม้ว่านางจะรู้สึกแปลกๆแต่นางก็ไม่ได้ถามคำถามใดๆเห็นได้ชัดว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมที่จะมาถามคำถามเหล่านี้พรหมยุทธเทพสงครามเซียนหลินเอ๋อถามผู้อาวุโสซ่งด้วยเสียงต่ำว่าท่านแม่ท่านไม่เป็นไรใช่ไหมผู้อาวุโสซ่งส่ายหัวและพูดว่าหงส์มรกตตัวนี้ทรงพลังมากจริงๆด้วยความสามารถเสริมของนางการโจมตีของข้าไม่สามารถทำร้ายนางได้ในแง่ของการฝึกฝนนางมีพลังมากกว่าข้าด้วยซ้ำนางเกือบจะใกล้เคียงกับพรหมยุทธ์สุดขีดด้วยทักษะโดยกำเนิดของนางพลังของคลื่นสัตว์วิญญาณเพิ่มขึ้นอย่างน้อย สามสิบ สิบเปอร์เซ็นต์น่าเสียดายที่ข้าไม่สามารถใช้พลังทั้งหมดของข้าเพื่อโจมตีและฆ่านางได้เซียนเหลินเอ๋อถามว่าท่านรู้ไหมว่าผู้อาวุโสเสวียนและผู้อาวุโสมูสามารถกักขังมหาจักรพรรดิได้นานแค่ไหนผู้อาวุโสซ่งไสหัวเล็กน้อยและพูดว่าข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันความลับของต้นไม้สีทองนั้นมีเพียงปรมาจารย์หอเทพสมุทรทุกยุคทุกสมัยเท่านั้นที่รู้อย่างไรก็ตามด้วยพลังมหาศาลที่บรรจุในต้นไม้สีทองการผนึกมหาจักรพรรดิอย่างน้อยสามวันไม่น่าจะมีปัญหาซึ่งหมายความว่าเราต้องผลักขึ้นสัตว์วิญญาณให้ถอยกลับไปให้ได้หรือไม่เราก็หวังว่าการช่วยเหลือจะมาถึงทันเวลาเจ้าส่งสัญญาณของความช่วยเหลือไปแล้วหรือยังเซียนหลินเอ๋อพยักหน้าและกล่าวว่าพวกเราได้ส่งสัญญาณของความช่วยเหลือไปยังทั้งสามจักรวรรดิแล้วขึ้นสัตว์วิญญาณมาอย่างกระทันหันเกินไปและนอกจากนี้ในตอนนี้ทั้งสามจักรวรรดิกำลังมุ่งความสนใจไปที่การต่อสู้กับจักรวรรดิสุริยันจันทรากองทัพก็อยู่ที่นั่นด้วยดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องยากสำหรับความช่วยเหลือที่จะมาถึงเราโดยเร็ววันนี้ข้ากลัวว่าเราจะประสบกับปัญหาใหญ่ในครั้งนี้สถานการณ์ในตอนนี้ไม่เลวร้ายแต่เนื่องจากอาวุธวิญญาณถูกใช้อย่างต่อเนื่องมันจะต้องหมดลงอย่างแน่นอนและเมื่อเราเข้าต่อสู้ระยะประชิดเราจะประสบกับปัญหาผู้อาวุโสซ่งถอนหายใจและกล่าวว่าตอนนี้เราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องยืดเยื้อกดดันและเรากำลังเสริมการโจมตีของสัตว์วิญญาณจากป่าใหญ่ซิงโตไม่ใช่เรื่องของสื่อไหลเคอร์ฝ่ายเดียวเพราะว่าหากเมืองสื่อไหลเคอร์ถูกโจมตีความโกลาหลและการทำลายล้างจะครอบงำทุกแห่งแม้ว่าการต่อสู้กับจักรวรรดิสุริยันจันทราจะเป็นสิ่งสำคัญแต่ว่าความมั่นคงภายในก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกันความเสียหายที่เกิดจากคลื่นสัตว์วิญญาณขนาดมหึมานั้นไม่ใช่สิ่งที่ทั้งสามจักรวรรดิจะสามารถรับมือได้เมื่อพิจารณาจากที่ตั้งของป่าใหญ่ซิงโตแล้วไม่มีใครสามารถพูดได้ว่าคลื่นสัตว์วิญญาณจะโจมตีที่ใดต่อไปข้าเชื่อว่าทั้งสามจักรวรรดิจะตัดสินใจด้วยตัวเองปัญหาเดียวในตอนนี้มันเป็นเรื่องของเวลาเท่านั้นที่กำลังเสริมจะมาถึงข้าหวังว่ากองกำลังเสริมระลอกแรกจะมาถึงภายในสามวันเซียลินเนอร์กล่าวว่านั่นคือทั้งหมดที่เราสามารถทำได้สัตว์ร้ายพวกนั้นเจ้าเล่ห์จริงๆในบรรดาสัตว์ร้ายทั้งห้าตัวนอกจากเทพแห่งสัตว์วิญญาณและหงส์มรกตแล้วยังไม่เห็นสัตว์ร้ายอีกสามตัวสัตว์วิญญาณระดับสูงไม่ได้เข้าร่วมในการต่อสู้นั่นก็หมายความว่าพวกมันกำลังใช้สัตว์วิญญาณธรรมดาเหล่านี้เพื่อทำให้พวกเราอ่อนแอลงและรักษาความแข็งแกร่งของตัวเองไว้และโอกาสที่ดีในการโจมตีเมื่อตอนที่เราอ่อนแอผู้อาวุโสซ่งกล่าวด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่าดังนั้นพวกเราจะต้องรักษากำลังไว้เมื่อสัตว์วิญญาณที่ทรงพลังเข้าร่วมในการต่อสู้เราจะต้องเผชิญแรงกดดันมากยิ่งขึ้นเจ้าไปและให้สมาชิกสองคนของหอเทพสมุทรอยู่เบื้องหลังส่วนที่เหลือไปที่ค่ายทหารเพื่อพักผ่อนแต่ต้องตื่นตัวอยู่เสมอเนื่องจากพวกมันต้องการต่อสู้เราจะส่งราชทินนามพรหมยุทธ์ออกไปต่อสู้ทุกชั่วโมงจากนั้นให้พวกเขากลับมานั่งสมาธิเพื่อฟื้นฟูพลังวิญญาณของพวกเขาแต่ละครั้งเราจะส่งราชทินนามพรหมยุทธ์สี่คนออกไปส่วนที่เหลือจะพักผ่อนสลับกันเมื่อไม่ได้ต่อสู้พวกมันกำลังใช้การต่อสู้เพื่อบริโภครากฐานหรือไม่พวกมันกำลังกลืนกินรากฐานของเราในขณะที่พวกเราก็จะกลืนกินชีวิตของสัตว์วิญญาณข้าอยากจะรู้ว่าท้ายที่สุดแล้วใครจะยอมแพ้ก่อนกันพวกเราจากโรงเรียนสื่อไหลเคอร์มีรากฐานมานับหมื่นปีไม่ใช่สิ่งที่สัตว์วิญญาณเหล่านี้จะสามารถทำลายได้เพียงแค่ต้องการเท่านั้นผอ.เซียนเหลียนเอ๋อก็ตอบตกลงและไปจัดการตามที่ผู้อาวุโสส่งมอบหมายทันทีเอาละละครับการสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ